โอ้ยคุณเบลใส่เสียงเอฟเฟกต์ไก่ให้ผมเถอะผมขี้เกียจทำละ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ผู้ที่ละทิ้งความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่สัตว์เดรัจฉานทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันกลายเป็นไก่แจ้ เกมมิ่ง Hey guys ในวันนี้ผมลาออกจากการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็rebirth ใหม่ กลายเป็นไก่เว้ย แล้วเรานั้นจะใช้ชีวิตครับผม การเป็นไก่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกมเกมนี้ Chicken Life ไก่อีโมจิ เกมเกมนี้จะสอนคุณทุกอย่างนะครับ กับการใช้ชีวิตของสัตว์เดรัจฉานที่เป็นไก่ ว้าว guys คุณผู้ชมอยากกลายเป็นไก่หรือเปล่า เรานะครับ เอ่อ จะเล่นเป็นไก่เว้ย แล้วก็วางไข่ให้ได้มากที่สุด และสุดท้ายก็จะมีเจ้าพวกมนุษย์ขโมยไข่เราไปขายเว้ย very sad guys เอาละให้เราครับผมเก็บสะสมกิ่งไม้หญ้าแล้วก็ก้อนหินนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นบ้านของตัวเอง เพื่อที่จะมาเก็บไข่อะไรประมาณนี้ ต่อสู้นะครับ แล้วก็ปกป้องไข่ของเรา เกมนี้มีการต่อสู้ Oh my god I love this game โอ้ยตีนเจ็บ ก่อนที่จะเล่นเกมกันต้องขอชมปกของเกมนี้ก่อนนะครับ Chicken Game โอ้โห my god ศิลปะขั้นสูงนะครับ ผมจะทำการขโมยปกอันนี้ครับผมเอาไปวาดเป็น เอ็น เอฟ ที เว้ย แล้วผมจะขายในราคา ห้าสิบ ล้าน ถือว่าเป็นงานอาร์ตที่สุดยอดมากๆ ไม่จริง เราสามารถปรับแต่งไก่ของเราได้ เอาล่ะ เรามาเลือกสีกันเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนได้แค่สี่สีเองเหรอ งั้นเป็นสีทองแล้วกันเป็นไก่แจ้ ชื่ออะไรดี ชื่อไก่ โอเคป่ะ เพราะเราเล่นเป็นไก่ก็ต้องชื่อไก่ enter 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 กด spawn อ่า นี่ไง ชื่อไก่ ตอนนี้เราเป็นไก่แล้วนะครับ ให้เราออกไปข้างนอกไปต่อสู้เพื่อแย่งอาหารกัน แล้วก็วางไข่ไว้ปกป้องไข่ของเรา และให้เราสร้าง awesome base guys แหมให้เราสร้างแบบเป็นบ้านอะไรประมาณนี้ แล้วนี่อะไรนะครับคุณผู้ชม เจ้าของเอาเหรอ เราคุยกับ เอ่อ เจ้าของอะไรไหม Howdy Chicken Chicken สวัสดี Who are you แกเป็นใคร คือเขาก็ผมเป็นคนดูแลฟาร์มนี้นะครับ แล้วเราสามารถซื้อของได้จากเขาอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเช็คทีหลังเอาแล้วกัน เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะมีไก่หน้าใหม่นะครับ จริงๆเขาไม่ใช่หน้าใหม่นะ เขาน่าจะเล่นมานานละ เพราะว่าคุณผู้ชมสามารถดูดาวตรงหัวได้เว้ย คนที่มีดาวตรงหัวเยอะๆเนี่ยคือคนที่เล่นมานาน ดาวจะเป็นค่า point นะครับ เราจะได้หนึ่ง point ทุกๆ สามสิบ วิเว้ย แล้วเรานั้นก็จะได้ค่า point บวกห้า ถ้าเกิดเราวางไข่ทุกๆ สามสิบ วิเหมือนกัน This is epic guys เอาล่ะ เราสามารถวางไข่ได้ที่ไหนบ้างวะ เดี๋ยวก่อนนะ เกมเกมนี้ให้เราเก็บไอ้หญ้า เก็บกิ่งไม้ แล้วก็เก็บก้อนหินใช่ไหม ไอ้ตรงหญ้านี่ต้องเก็บไหม ไม่ใช่เก็บไม่ได้ หรือว่าจะต้องเป็นหญ้าที่มันเป็นสีเหลืองเท่านั้น เอาล่ะ ลองเก็บดู บอกให้เก็บดิ โอเค เก็บได้ละ มันต้องเดินผ่านแล้วมันต้องจิกด้วย มันต้องจิกด้วยคุณผู้ชมอะฟางนะครับ วู้ What is that skin ไข่เหรอ Angel Egg ไม่ ผมเป็นไก่ที่ค่อนข้างจะดีวิลนะคุณผู้ชมครับ เราจะทำการซื้อไข่ครับผมที่เป็นไข่ของเอ่ออสุรกายนรกมาเกิด ลูกไก่ที่เกิดจากไข่ของผมนี่ครับ จะต้องเป็นลูกไก่ที่เอ่อเป็นโยมบาลส่งมาเกิดเท่านั้น <laughs> สวรรค์ไม่ต้อนรับอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บกิ่งไม้ด้วยคุณผู้ชม นี่ ตรงนี้มีให้เรา lay egg ด้วยเว้ย เอาล่ะถ้าผมวางไข่ตรงนี้ มันก็จะวางไว้สดๆอย่างนี้เลยเหรอคุณผู้ชม แล้วมันไม่มีอะไรป้องกันเลยเหรอ ผมไม่รู้ดิ ตอนนี้เนี่ยครับ สิ่งที่เราขาดคือก้อนหินเว้ย ผมไม่รู้ว่าจะไปเก็บก้อนหินจากไหนวะ นี่คือไข่ Come on ฟักตัวสักทีนึงเถอะ Come on แล้วกูเตะเล่นอย่างนี้ <laughs> แล้วมันมีการ craft ของ โอ้ นี่ไง สร้างเราได้ แต่มันต้องใช้ก้อนหินนะ ก้อนหินมันไปหาจากไหนวะ เรากลิ้งไข่ไปดีกว่า ไปเร็ว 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 โอเค ผมจะเอาเขาผมไข่ของผมเนี่ยไปซ่อนไว้ในนี้ก่อน หวังว่าจะไม่มีใครหาเจอ nice เฮ้ย อย่า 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 ไม่งั้นกูจิกมึงตายนะเว้ย เกมมิ่งวิปเคเคว โว้ อย่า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 ทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ กูจะไล่จิกมึง ผมไปหาอะไรไม่ได้เลยเว้ย เพราะว่าผมระแวงอยู่อะ คือระแวงว่ามันจะมีคนไปคุยตรงเนี้ย แล้วผมจะเตะไข่ออกมาดีไหมวะ ดูดูดูกูจิกลูกมึงตายนะเว้ย อย่าทำแบบนี้ เน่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 เอาอีกละ ผมจะไปหาที่ไหนก็ไปหาไม่ได้อะก้อนหิน เออกลับบ้านเองไป ส่วนข้างบนนี้นะครับ ก็มีคนเอ่อวางไข่ไว้ตรงนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะฉลาดกว่า เฮ้ย อย่า อย่าทำแบบนี้นะครับ ไม่งั้นกูจะทำลายไข่ที่มึงฟักเอาไว้ ใจหายหมดคุณผู้ชม นี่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 เห็นไหม ไก่สองตัวนี้เขา online dating กัน แล้วเขาไม่เตะไข่ทิ้งเอา <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย คุณแม่เขายังไม่รู้ตัวคุณผู้ชม ไข่แม่งกลิ้งตกลงมาละ เอาเป็นว่าผมไม่สนไข่ของผมแล้วคุณผู้ชมไม่งั้นเกมมันไม่คืบหน้าสักทีอะเราไปไหนไม่ได้อะนึกออกว่า เจอเจอเจอดูนั่นดูนั่น ดูก้อนหินคุณผู้ชม ก้อนหินอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเก็บก้อนหินแล้วก็คุณต้องมาเกาะนี้เท่านั้น เอาล่ะเก็บก้อนหินนะครับ เราจะสร้างเป็นเล้าไก่นึกออกปะ ครบละ <laughs> เก็บมาได้สูงสุดเท่าไหร่สิบหกไข่ของเรายังไม่แตกนะนี่ยังถือว่าโชคดีคุณผู้ชมจริงๆเราสามารถไล่จิกคนอื่นได้แต่ว่าผมอยากจะผูกมิตรเอาไว้มากกว่าเพราะว่าการจองล้างจองผลาญนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยเฮ้ยเกมเกมนี้นี่แม่งดีว่ะคืออยากจะบอกนะครับว่าเขาวางไข่ไว้อย่างนี้แต่ไม่มีคนทำลายเลยอ่ะเอ้ยอย่าจิกเฮ้ยมันจิกลูกผมเว้ย อยากตายใช่ไหมกูจิกไข่มึงนะ Dude stop stop อะไรวะเนี่ยฮะแก แกคิดจะเอาใช่ไหมมานี่ แกนะแกคิดจะจิกลูกของฉันอย่างนั้นเหรอแกไม่มีสิทธิ์จิกลูกของฉันหยุดเดี๋ยวนี้เกมมิ่งวิปอะไรวะ แฮร์ริสยังไงล่ะตายไปสิ สุดยอดผมจะไม่ทำลายไข่นะครับ อันอันนี้เป็นลูกผมนี่เป็นลูกผมคุณผู้ชม ตอนนี้เรามีลูกไก่แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปหาที่ไกลๆดีกว่า เอาล่ะผมคิดว่าผมน่าจะสร้างเล้าตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ไกล อย่างแรกเลยอยู่ไกลและอย่างที่สองมีคนน้อยนะครับ เราจะสร้าง นี่ ฮันเน่ สุดยอด ครับอะไรต่อดีครับ ต้องเป็นที่กกไข่รังกกไข่ โอเคต้องมีดาวสิบนะครับแล้วก็มีกิ่งไม้สิบ ดาวผมมีแล้วกิ่งไม้ผมยังขาดอีกเยอะ กลายเป็นว่าเกาะนี้ มันไม่มีกิ่งไม้คุณต้องไปหากิ่งไม้จากอีกเกาะหนึ่งนะครับ เกมเกมนี้เขาพยายามที่จะพากเราออกจากไข่ตลอดเวลาเว้ยคือคุณอยู่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอดไม่ได้ แบบของอุดมสมบูรณ์ตลอดเนี่ยไม่ได้ นะต้องลำบากต้องมีคนจีไข่ เฮ้ย Minecraft Oh my god Minecraft Stop เอาเข้าไปในบ้านโอเค Yes กด เลไข่ Woohoo This is epic อ่าโอเคผมวางไข่ไว้ได้แล้วใช่ไหม แล้วลูกเราอยู่ไหน ลูกเรากำลังจะเดินตกเหวตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าหมอนี่เฮ้ยเอาเฮ้ยเขาจิกผมอีกแล้วจะเอาใช่ไหมฮะแกจะเอาเหรออืมมันไงล่ะลูกมากินสมมันเร็วเราสามารถไปซื้อของจากตรงนี้ได้หรือเปล่า เร็ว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 ซื้อของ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  ขายอะไรบ้างครับขายอะไรบ้าง โอ้ นี่อะไรเนี่ย เป็น protect Field หรอ Force Field คุณผู้ชม มีเกราะป้องกันนะครับ นี่การคูณยอดมากเลย แล้วก็บวก Inventory อ่า Amazing ไม่จริง อันนี้เป็นไข่ demon ไข่ที่ผมตามหามาตลอด ยี่สิบ ปี วู้ สุดยอดไปเลยถ้าเกิดไข่ฟองที่ผมแตกนะครับผมจะ get เล็กมาก ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับแต่เป็นข่าวดีสำหรับตัวผมเองคือผมมี ลูกเพิ่มหนึ่งตัวแล้วซึ่งแน่นอนว่าเขาติดบักอีกแล้ว no เกือบผลักตกน้ำไปแล้วนั่นน่ะ stop no โอ้ คุณผู้ชมผมความดันขึ้น ลูกของผมนะครับมันเกิดมาอีกตัวหนึ่งเว้ย แล้วมันก็ตกน้ำตาย เห็นตัวขาวๆไหมตะเกียมันวิ่งมาตกน้ำตาย ส่วนในตัวสีส้มเนี่ยครับก็ตกน้ำตายเหมือนกันว้าวว้าวว้าวดู stop อย่าอย่าอย่าถ้าอยากจะบวกก็มา ผมไม่เคยกลัวเว้ย แล้วผมจะทำเล้าไปเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้มันเกิดเป็นตัวขาวๆตะกี้มันเป็นไข่เทพเหรอ ต่อหน้าต่อตานะครับ ตายต่อหน้าต่อตา ผ่านไป ยี่สิบ นาทีหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมนะครับ ลูกของผมตกลงไปตายหมดกลายเป็นว่าผมนั้นไม่มีความหมายแล้วที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชม แล้วผมก็ไล่ฆ่าคนอื่นด้วยความบ้าคลั่ง จริงๆ <laughs> จริงๆไม่เชิงไล่ฆ่าคนอื่น คือมันมีคนบางคนมาทำลายไข่ผมไว้แล้วผมก็เลยไปอัดเขาหลังไมค์นะครับ ก็ได้มา สิบสี่ คิวเนาะ เดี๋ยวผมจะขอดูระบบ island หน่อยละกันคุณผู้ชม เราสามารถซื้อเกาะได้ นี่เกาะไหนว่าเกาะ ผมซื้อแล้วหรือเปล่า โอ้โหซื้อไปจนเงินฉัน หรือว่าฉันมีเกาะหลายเกาะ Wait what ไม่ อันนี้ไม่ใช่เกาะผม เกาะผมอยู่ไหน ผมครับผมจะมาตรงนี้ island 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 ทำไมมันเป็นแบบนี้ คุณผู้ชม เกาะของผม มันหายนะครับ แล้วมันเอาดาวผมไปด้วย โอ้ so sad กว่าเดิม แทนที่จะมีเกาะเป็นของตัวเอง มีเกาะเป็นของตัวเอง you know โคตรสุดเซ็ง เนี่ย ดูเจ้าหมอนี่ดิ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วนะครับ เขามีบ้านแล้วก็มีประตูที่ดี ถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ ไม่แน่ครับผม ถ้าเกิดเอ่อคลิปนี้กระแสมันดีผมอาจจะทำ part สองมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือผมตั้งใจที่จะแบบทำเหมือนกับบ้านแบบนี้ เพราะว่าในคลิปนี้ผมไล่เปิดศึกชาวบ้านอย่างเดียวเลย และมันสนุกมาก คุณผู้ชมผมบอกสนุกมาก แต่อาจจะแบบ พี วี พี ยากไปนิดนึง แต่มันสนุกมากจริงสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะเป็นไก่ แล้วก็อยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนี้ ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงล่างๆแล้วกัน ลองไปเล่นดูสนุกดี